เขาถอนผักตามรุ่น เขาฟอด อยู่ ในตำแหน่งของ อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ทำคลิปด้านเกษตรกรเกษตรกรต่างๆ ก็เผยแผ่ให้ คุณได้รับรู้ว่าเราทำ อาชีพอะไร มีรายได้ไหม ความอยากจน ความอยากมั่งอยากมีก็อยากเหมือนกันทุกคน ไม่มีใครอยากลำบากหรอก แต่เราก็สู้กันไปได้ ตามวิถีชีวิตของคน เรียกคนป่าหรือเปล่าไม่ใช่ป่านะครับคนไทยนี่แหละ แต่มีอาชีพอยู่ มาแต่ก่อนเขาเรียกว่าดง ไม่รู้ว่าดงอยู่ตรงไหน ดงคือป่า เห็นป่าเนี่ยก็เขา ป่าอนุรักษ์ของปตท. เรียกป่าและป่า เรียกไม่ถูก ตอนนั้นก็ จะตั้งประชาชน เรียกว่ารสทพ.ราษฎรอาสาพิทักษ์ป่า ก็ ยังไงล่ะ ก็มีมั่งลักลอบมั่งอะไรมั่ง รูปหน้าปาจมูกบอกกันมั่งเชื่อกันมั่งบางคนก็ไม่เชื่อ เราก็ไม่มีกฎหมายอะไรนักหนา ทำไปก็เห็นหน้ากันทุกวันอันตรายเกิดขึ้นกับตัวเอง แต่ว่าเราตักเตือนแค่นั้นก็เชื่อไม่เชื่อ เชื่อก็เลิกไม่เชื่อก็ตัดไป ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมพาชมเขาทำ ถอนผักเรียกว่าผักภาษาพื้นบ้านเขาเรียกว่าผักโอหรือ ขึ้นช่าย นะครับราคาก็ไม่ได้แพงอะไรนักหนา ก็บาท20 บาทต่อโล ค่าปุ๋ยตกถึง 1,500 บาท ซึ่งว่าไม่ ขาดทุนกันมาตั้งแต่ในมุ้งบอกกันนะครับ